สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เก้า มาแนะนำ ขนมนางเอกค่ะ Heroin Sweet นะคะ ขนมนางเอกค่ะ เป็นขนมแบรนด์ของก้าวเองนะคะทำเองนะคะ แล้วก็ มีความสุขแล้วก็รักในการที่ทำมาก แล้วก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับรอบ 10 นะคะ ตอนนี้ก้าวเปิดขนมอยู่รอบ 10 อยู่นะคะ เปิดขนมรอบ 10 นะคะ ตอนนี้นะคะสำหรับคนที่ ไปติดตามดูขนมดูตามโพสต์ที่ Facebook ส่วนตัวได้นะคะ ตอนนี้ก้าวไลฟ์อยู่ที่เพจนะคะ ไปดูที่ Facebook ส่วนตัวดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ แล้วก็สั่งด้วยวิธีการที่ทักข้อความเข้ามาทักแชททัก inbox เข้ามานะคะ ทักข้อความเข้ามาที่ Facebook ส่วนตัวนะคะ มาดูรายละเอียดนะคะ ถามรายละเอียดเกี่ยวกับขนม หรือว่าจะสั่งเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพผิวตอนนี้นะคะ เซรั่มนะคะ ขายของนิดนึงตั้งแต่เช้าเลยแล้วกันคลิปนี้มาฝากแล้วเดี๋ยวจะให้ดูขนมรอบ 10ที่ยังไม่เสร็จไม่ครบนะคะ คือเครื่องน็อกไปแล้วก็ต้องเบรกก่อนจะทยอยส่งให้ แต่ว่าที่มาไลฟ์วันนี้คือไม่อยากให้พลาดนะคะ ไม่อยากให้พลาด รอบ10เพราะว่าเดี๋ยวมาสั่งที่หลังบางคนอยากสั่งหลายๆหลายๆชนิดขนมหลายๆชนิดนะคะ เพราะว่าก้าวเปิดแต่ละรอบเนี่ยไม่ ส่วนใหญ่ไม่ได้เปิดแบบชนิดเดียวก็จะมีแบบ1 2 3คือเปิดหลายรายการนะคะ ก็บางคนอยากได้รายการละเล็กละน้อยอย่างเงี้ยเนาะคนสั่งเยอะไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เพราะว่าถึงสั่งนอกรอบก็คือสั่งเยอะก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าเขา สามารถที่จะสั่งแบบ ตามขั้นต่ำที่กำหนดได้อะไรเงี้ย แต่ตอนเปิดรอบเนี่ยอยากให้ทุกคนช่วยกันแชร์แล้วก็สั่งเข้ามาเยอะๆนะคะ จะได้ทำทีเดียวแล้วก็สั่งอย่างรายการละเล็กละน้อยได้เลยนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในรอบนะคะ สั่งได้หมดเลยนะคะ วันนี้ก้าวเลยถือโอกาสมาแนะนำแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่อุดหนุนก้าวด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสครับตอนนี้สครับขัดผิวใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ ใช้อาบน้ำได้เลยนะคะ ก็ สั่งที่ LINE แอดนะคะ @dk_dk ค่ะ หรือว่าข้อความของเพจ The DK Beauty นะคะ ก็เซรั่มใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายค่ะ วันนี้ก็มาหน้าสดเลยนะคะ เช้านี้เดี๋ยวว่าไปด้วยเรื่องขนมนางเอกแล้วกันนะคะ ที่ทุกคนให้การตอบรับแล้วก็ชื่นชอบนะคะ เดี๋ยวก้าวฝากไว้ด้วยนิดนึงนะคะ ชาวเพจลิเกคณะดวงเก้าศพพระแก่มันนี้รู้กล้องมันเริ่มไปแล้ว อ๋ออ่านใช่ไหมถึงตอนนี้นะคะ เรายังทำการแสดงลิเกไม่ได้นะคะ แล้วก็ถึงสถานการณ์จะเริ่มคลี่คลายมาอะไรเงี้ยมัน ในวันข้างหน้าเราก็ไม่รู้ว่างานมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม แต่ก้าวก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะเพจลิเกคณะดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ที่ติดตามเพจนะคะแล้วก็ติดตาม YouTube นะคะลิเกคณะดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ YouTube อีกช่องหนึ่งก็คือชื่อ ดวงเก้าเป็นภาษาอังกฤษ DUANGKAO นะคะขอบคุณมากๆที่ติดตามตลอดถึงตอนนี้ไม่ได้มอบผลงานการแสดงลิเกให้นะคะก็ยังติดตามชมนะคะทางสื่อช่องทางของคณะนะคะก็ขอขอบคุณมากๆแต่ว่าก้าวขอเป็นมอบสิ่งที่ก้าวตั้งใจแล้วก็ทำด้วยใจรักจริงๆแล้วก็มอบสิ่งดีๆให้ถือว่าไม่ได้มอบความสุขในส่วนของการแสดงลิเกก็มอบความสุขในด้านอื่นๆให้กับทุกท่านที่รักแล้วก็ติดตามผลงานก้าวแล้วกันนะคะอาทิเช่น เป็น ขอมอบเกี่ยวกับความงามเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพผิวนะคะหน้าเนียนหน้าใสอะไรเงี้ยใช้แล้วดีขึ้นอะไรเงี้ยนะคะก็ คนทำก็มีความสุขมากๆไปนะคะก็ขอมอบเป็นแบบนั้นไปไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายคืออยากให้ลองไม่อยากเคลมสินค้าว่ามันดีแบบนั้นดีแบบนี้แต่อยากให้ลองนะคะแล้วก็ ติดตามไล่ไปเลย step เลยละกัน step ที่1ก็จะเป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แบรนด์ The DK นะคะฝากสนับสนุนด้วยนะคะ อย่างที่2ก็คือขนมนางเอกฮิโรอีนสวีทนะคะที่ก้าวจะขายอยู่ตลอดเลยนะคะก้าวก็อยากให้ทุกคนน่ะสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจถือว่าก้าวได้มอบความสุขในส่วนนี้ให้คือทำด้วยความตั้งใจแล้วก็คนที่ทานอร่อย มีความสุข ทานแล้วอิ่มด้วยมีความสุขด้วยอร่อยด้วยมีรอยยิ้มก้าวก็มีความสุขก็มอบเป็นในด้านนี้ไปนะคะทั้งสองอย่างนี้นะคะแล้วก็ส่วนช่องทางเกี่ยวกับ YouTube หรือว่าจะเป็นการ cover เพลงหรืออะไรต่างๆนะคะก็จะพยายามหาเวลาหาจังหวะตัดคลิปอะไรเงี้ยลงให้เรื่อยๆนะคะแล้วก็ ส่วนที่จะเป็นธุรกิจเล็กๆน้อยๆอีกที่แบบกำลังจะก่อตัวขึ้นมาใหม่ๆที่ก้าวมีความตั้งใจทำก็อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็ฝากสนับสนุนด้วยส่วนใหญ่ก้าวก็จะโพสต์ที่เฟซส่วนตัวเป็นเฟซดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่นะคะไปชมขนมกันเลยค่ะ ด้านหน้านี้นะคะอันนี้เป็นบางส่วนที่ตอนเนี้ยของรอบ10นะคะก้าวก็เลยมาให้ดูก่อนเพราะตอนนี้เบรกคือเตาก็น่าจะแบบน็อกแล้วเพราะว่าทำทีเยอะมากนะคะทางด้านนี้นะเดี๋ยวให้น้องแพนกล้องให้ดูนะคะทางด้านนี้นะคะแพนไปเลยก็ได้ไม่ต้องเห็นพี่ก็ได้นะคว่ำเลยก็ได้ อันนี้เป็นคุกกี้ช็อกโกแลตชิพนะคะเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตชิพค่ะขนมนางเอกนะคะตัวนี้นะคะก็จะคนก็จะชื่นชอบมากๆเลยนะคะก็คือขายดีทุกตัวเลย นะคะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นมัฟฟินนะคะตัวนี้จะเป็นมัฟฟินนะคะมัฟฟิน เห็นพี่ เป็นมัฟฟินช็อกโกแลตนะคะก็จะมีทั้ง dark chocolate อยู่ด้านในด้วยนะคะนี่นะคะนี่ triple muffin นะคะก็แล้วก็ จะมีทั้ง dark มีทั้งช็อกโกแลตชิพโรยข้างหน้าด้วย ตัวนี้ก็เป็นน้องใหม่ที่มาหลังแต่ก็ถือว่าแบบว่าชื่นชอบกันมากก่อนทานแนะนำนะคะ มัฟฟินนะคะ ขนมนางเอกนะคะ ก่อนทานแนะนำให้ไป ใส่ไมโครเวฟนะคะ ไมโครเวฟอุณหภูมิสูง 15 วินาทีค่ะ ก่อนทานนะคะ จะฟินมากๆเลยมัฟฟินนะคะอ่ะแล้วก็ต่อไปนะคะเห็นขาแล้ว <laughs> ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเดี๋ยวจะซูมไกลๆให้เห็นเป็นแถวๆ อันนี้ก็คือยังทำไม่หมดยังไม่ครบนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้เป็นบราวนี่เนื้อฟัดนะคะ อันนี้แนะนำเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวถอยเก้าอี้ออกไปก่อน แป๊บหนึ่งนะ อ่ะถ่ายให้เต็มที่เลย เดี๋ยวถอยเก้าอี้ให้ อ่ะคว่ำเลยคว่ำเลย อันนี้นี่เข้ามานี่เลย เข้ามานี่เลย เข้ามานี่เลย โอเคป้าเห็นจัน อันนี้นะคะ เป็นบราวนี่เนื้อฟัดนะคะ ตัวนี้นะคะ แนะนำก้าวแนะนำว่าก่อนทานให้นำไปแช่ตู้เย็นก่อนทานค่ะ จะมีความฉ่ำแล้วก็มีความฟินค่ะ แพนได้เลยเต็มที่ ได้เลย ค่ะ แล้วก็เป็นแถว อันนี้นะคะก็เยอะมากแต่ละล็อตนะคะ ให้ดู แล้วต่อไปนะคะก็เป็นด้านหน้านั้นนะคะ จะเป็นบราวนี่กรอบค่ะ เป็นบราวนี่กรอบนะคะ นี่ค่ะซูมอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นบราวนี่กรอบนะคะบราวนี่กรอบเนาะ เป็นบราวนี่กรอบ เห็นปะเหมือนไม่เห็นเลยนะ
เห็นดิ
เห็นหรอ อ่าฮะ เป็นบราวนี่กรอบนะคะ ตัวนี้นะ ก็จะชอบแบบเคี้ยวเพลินๆหนึบๆด้วย แล้วก็เหมือนมีไส้เป็นดาร์กช็อกโกแลตด้วยอะไรประมาณนั้น อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะ เดี๋ยวอ่ะให้น้องแพนทางนี้ก่อน เดี๋ยวไปหยิบถาดมัฟฟินให้ดู นี่ค่ะ แล้วก็ รอบ10นะคะ นี่ค่ะส่งเข้ามา นี่ค่ะ อันนี้คือยังไม่ได้อบนะคะ เดี๋ยวจะเข้าเตาอบนะคะ นี่ก้าวก็ให้ดูนะคะ ก็คือ อันนี้จะเป็นมัฟฟินนะคะ1กล่อง จะมี2ชิ้น1กล่อง นี่จะมี2ชิ้นนะคะ1กล่องจะมี2ชิ้นนะ แล้วก็อิ่มด้วยอร่อยด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นมัฟฟินให้ดูเลยยังทำไม่เสร็จนะคะ ก็ อายหน้าสด นะคะ ก็เลยให้ดูว่ายังมีอีกนะคะ ก็เลยอยากให้ทุกคนแบบสั่งเข้ามาเลยนะคะ ตอนนี้กำลังเปิดรอบ10เดี๋ยวจะไม่ทันตอนเปิดรอบอีกนะอ่ะโอเค แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งค่ะที่ลืมบอกไปก็คือ ตัวขนมปังเนยสดอัลมอนด์ค่ะ ก็ทำรอบนี้ก็มีมาเยอะเหมือนกันค่ะ เนยสดอัลมอนด์นะคะ ก็ค่อนข้างแบบเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ก้าวไม่เห็นคอมเมนต์เลยเนาะเพราะว่าตาก้าวไม่ดีไม่ได้คอมเมนต์เนาะโอเค
ไม่มีใครตรงนี้
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากขนมนางเอกเฮโรอีนสวีทไว้ด้วยนะคะ ฝากไว้ที่เพจลิเกคณะดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ด้วยนะคะ ให้ดูเรียกน้ำย่อยนะคะว่ามันมีความปังบุรีเยขนาดไหนนะคะสำหรับรอบ10นี้นะคะ แล้วก็ฝากหน้าสดๆไว้ด้วยที่ ฝากเซรั่ม The DK ไว้ด้วยนะคะสำหรับหน้าสดๆนี้นะคะ หน้าสดมากนะ แล้วก็ฝากสครับไปด้วยเข้ามาสั่งจองก็จะได้ลด 10% นะคะ ฝากติดตามหลายๆ เดี๋ยวจะมีอะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนได้แบบติดตามแล้วก็สนับสนุนแล้วก็อุดหนุนฝากอุดหนุนก้าวด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่สละเวลาเข้ามาชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ โอเค ดูของไปนะ ดูของไป เดี๋ยว โอเค ฝากด้วยนะคะ ฝนตกอีกแล้ว เยอะมากมายอธิบายไม่หมด อ้อลืมไป ตัวนี้จะเป็น แถมนะ เราจะมีแบบแถมด้วย เรากลับกล้องได้ปะ ได้ปะ ได้ใช่ไหมเดี๋ยวกลับกล้องก่อน นี่ ตัวนี้จะเป็นนี่ก้าวไว้แถมนะ มีแถมไปด้วยไว้ให้ชิมเล่นๆนี้เป็นคุกกี้ช็อกโกแลตชิพน่ารัก แล้วก็ตัวนี้เป็นบราวนี่กรอบนะคะนี่ ยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวเราต้องไปกันต่ออีกสำหรับรอบ10เพราะฉะนั้น รีบสั่งมาเลยนะคะ นี่ ตัวนี้คือฟินมาก เอาไปแช่ตู้เย็นก่อนทานนะคะ ตัวนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ ใครไม่ทราบก็เข้ามาชมไลฟ์ย้อนหลังนะ ให้ดาวด้วยก็ได้ <laughs> แล้วก็ตัวนี้เป็นบราวนี่กรอบนะคะ นี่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 ตัวนี้เป็นคุกกี้นะคะ แต่ว่าขนมปังเนยสดยังไม่ได้ทำยังไม่เสร็จก็เลยไม่มีให้ชมนะคะ ก็ไปดูหน้า Facebook แล้วกันเนาะ แล้วก็มี4อย่างนี้ให้ดูก่อนนะคะ แต่รอบ10นี้มี5อย่างนะคะ มีขนมปังเนยสดอัลมอนด์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ยังไงก็ออเดอร์เข้ามาเยอะๆนะคะทักเข้ามาเยอะๆนะ แล้วก็ฝาก The DK ด้วยค่ะ ฝากเซรั่มแล้วก็สครับด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามรับรองว่าว้าวแน่นอนนะคะ มี ธุรกิจเล็กๆที่กำลังจะเริ่มขึ้นมาใหม่เป็นความตั้งใจเหมือนกัน รับรองว่าน่าจะถูกใจหลายๆท่านนะคะ ฝากไว้ด้วย บ๊ายบาย